สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของความเป็นมาของวัดเขาเม็งอมรเมศ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันดีกว่า ไปเลย วัดเขาเม็งอมรเมศ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามสี่ บ้านเขาเม็ง ถนนอู่ทอง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่โดยประมาณ สามสิบห้า ไร่ วัดเขาเม็งอมรเมศ เป็นสถานที่เก่าแก่แต่ก่อนสมัยโบราณ มีการกล่าวขานกันมาว่าวัดนี้แต่เดิมเป็นสถานที่ใช้เป็นหอสังเกตการณ์ข้าศึก และยังค้นพบโบราณสถานเก่าแก่ที่อยู่ในสมัยอยุธยาอีกหลายอย่าง โดยวัดขึ้นทะเบียนเป็นวัดเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างวัด แต่จากการสืบค้นข้อมูลหลักฐานและจากการสอบถามพระมหามนู ปิยสีโล เจ้าคณะตำบลปากแพรก รูปปัจจุบัน ท่านได้อธิบายความเป็นมาของวัดเขาเม็งไว้ดังนี้ แต่เดิมพื้นที่บริเวณเขาเม็งยังเป็นป่าและไม่มีวัดตั้งอยู่ ต่อมาได้มีพระสองรูปชื่อหลวงพ่อม้วนและหลวงพ่อหลอย โดยชาวบ้านได้นิมนต์ให้ท่านทั้งสองรูปมาจำพรรษาที่วัดเขาเม็ง เพราะเนื่องจากสมัยก่อนบริเวณเขาเม็งยังไม่มีวัดและยังเป็นป่า และวัดแถบทางนี้ก็ไม่ค่อยมี ชาวบ้านจึงได้นิมนต์หลวงพ่อม้วนและหลวงพ่อหลอยตั้งสำนักสงฆ์ขึ้น โดยตั้งชื่อสำนักสงฆ์ว่าสำนักสงฆ์เขาเม็ง เนื่องจากบริเวณนั้นมีภูเขาที่มีลักษณะที่คล้ายรูปทรงหัวของคนที่เหม่ง ชาวบ้านแถบนั้นจึงเรียกว่าเขาเหม่ง ต่อมาเวลาได้ผ่านไปเนิ่นนาน ผู้คนจึงเรียกเพี้ยนมาเป็นเขาเม็ง จึงเป็นที่มาของคำว่าเขาเม็ง ต่อมาหลังจากหลวงพ่อม้วนและหลวงพ่อหลอยได้มรณภาพไป สำนักสงฆ์เขาเม็งจึงได้มีการตั้งเจ้าสำนักรูปใหม่ขึ้น นั่นก็คือพระครูกาญจนปัญญาคม หรือหลวงพ่อบุญส่ง ให้เป็นเจ้าสำนักสงฆ์เขาเม็ง ต่อมาเมื่อพระครูกาญจนปัญญาคมท่านได้มาอยู่สำนักสงฆ์ที่วัดเขาเม็งแล้ว ท่านก็ได้เริ่มบูรณะสำนักสงฆ์เป็นเรื่อยมา โดยมีการก่อสร้างพุทธศาสนสถานต่างๆ เช่น วิหาร อุโบสถ และศาสนสถานต่างๆ อีกมากมาย และมีการสร้างบันไดสีรุ้งเพื่อขึ้นไปยังวิหารและเก๋งจีนที่ตั้งอยู่บนยอดเขาเม็ง ซึ่งเป็นที่สวยงามและเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจของวัดมาถึงปัจจุบันนี้ ภายหลังพระครูกาญจนปัญญาคม ท่านก็ได้ขอขึ้นทะเบียนจากสำนักสงฆ์ให้เป็นวัดเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ดังนั้นจึงถือได้ว่าพระครูกาญจนปัญญาคมท่านได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเขาเม็งอมรเมศนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นมาของวัดเขาเม็งอมรเมศครูหวังว่านักเรียนของครูทุกคนจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับวัดเขาเม็งอมรเมศนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย